จงเชื่อรับเบอร์ยางรถยนต์ยอดนิยมอันดับหนึ่งของจีน ท็อป 10 ของโลก
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการมองจีนหลากมุมกับดิฉันวัชรินทร์เศรษฐกุดันค่ะ ช่วงนี้เราจะไปฟังผู้สื่อข่าวภาคภาษาไทยไชน่ามีเดียกรุ๊ปกันนะคะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเขามีก้าวต่อหรือว่าแต้มต่ออย่างไรที่จะอำนวยความสะดวกประชาชนและร้านค้าเขาถึงได้ใช้ดิจิทัลหยวนกันอย่างกว้างขวางค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวัชรินทร์สวัสดีค่ะท่านผู้ชม การดำเนินชีวิตของเราเกี่ยวข้องกับการค้าและการจับจ่ายที่ต้องใช้เงินอย่างเลี่ยงไม่ได้ค่ะ อินเทอร์เน็ตเปลี่ยนชีวิตของมนุษย์ทำให้การชำระเงินทำโดยผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่เป็นหลัก หลายปีนี้จีนมีรูปแบบการชำระเงินใหม่ นั่นก็คือเงินหยวนดิจิตัล รัฐบาลจีนออกนโยบายต่างๆ เพื่อสนับสนุนการใช้เงินหยวนดิจิตัลและกระตุ้นตลาด โดยเริ่มทดลองใช้เงินหยวนดิจิตัลเมื่อปลายปี 2019 ในบางเมือง อย่างเช่น เมืองเซินเจิ้น เมืองซูโจว และเขตฉงอัน เป็นต้น โดยประการแรก รัฐบาลจัดประชาสัมพันธ์ จัดนิทรรศการ และเปิดโอกาสให้ทดลอง เพื่อเผยแพร่ความรู้อย่างละเอียดในหลายมิติ ประการที่ 2 กระชับความร่วมมือกับองค์กรการเงินต่างๆ จัดฝึกอบรมลูกค้าที่ทำธุรกิจ ให้คำแนะนำและแจ้งนโยบายสนับสนุน เพื่อให้ใช้เงินหยวนดิจิตัลได้อย่างราบรื่น และประการที่ 3 ในวาระพิเศษ อย่างเช่น วันหยุดหรือวันเทศกาลสำคัญ จัดกิจกรรมโดยเฉพาะ อาทิลงทะเบียนได้อั่งเปา บริโภคได้ส่วนลด เป็นต้น ซึ่งทำให้ประชาชนจ่ายน้อยลง และยินดีที่จะเปิดใช้บริการเงินหยวนดิจิตัลมากขึ้น
การจะทำให้ดิจิทัลหยวนเป็นสกุลเงินเสมือนที่ใช้ได้อย่างแพร่หลายนั้น
ค่ะ
มีอุปสรรคหรือความท้าทายอย่างไรคะ
ค่ะ ค่ะ ต้องเรียนว่าการใช้เงินหยวนดิจิตัลนั้น สามารถเร่งกระบวนการเป็นดิจิตัลของชาติ อำนวยความสะดวกให้ประชาชนทั่วไปมากขึ้น แต่ปัจจุบันในจีน คนส่วนใหญ่ใช้บริการชำระเงินของ Alipay และ WeChat หรือกระทั่ง UniPay และจิงตงเป็นต้น การใช้บริการเงินหยวนดิจิตัลค่อนข้างน้อยค่ะ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ชาวจีนใช้ Alipay และ WeChat เป็นประจำ จนเกิดความเคยชินและความมั่นใจ แถมมีบริการเสริมอีกมากมายหลายอย่าง ฉะนั้นเงินหยวนดิจิตัลจึงเผชิญแรงกดดันสูงในการดึงลูกค้า เหตุเพราะการใช้เงินหยวนดิจิตัลนั้นต้องดาวน์โหลดแอปโดยเฉพาะ รวมทั้งเปิดบัญชีกระเป๋าเงิน ลงทะเบียนตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ ในแง่ความสะดวกจึงยังเป็นรอง WeChat และ Alipay แต่อย่างไรก็ตามเงินหยวนดิจิทัลเป็นสิ่งใหม่ ถ้าจะมองจากทั่วโลกประเทศจีนเป็นประเทศแรกที่ผลักดันเงินหยวนดิจิทัลหรือเงินดิจิทัลอย่างเป็นทางการณสิ้นเดือนกรกฎาคมปีนี้มีผู้เปิดบัญชีกระเป๋าเงินหยวนดิจิทัล180ล้านรายยอดการค้าในพื้นที่ทดลองมีจำนวน 7.3 ล้านล้านหยวนมั่นใจว่าในอนาคตการใช้เงินหยวนดิจิทัลจะมีมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะ ว่าตอนนี้คนรุ่นใหม่ในจีนเขาชอบซื้อสินค้าอะไรกันเป็นพิเศษค่ะ